ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงกับ 6 นาทีนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็เบี้ยวครับ ไม่ได้สรุปผลการแข่งขันนะครับ แล้วค่าก็ราคาต่อรองตอนเที่ยงก็ไม่ได้ทำนะ ก็เดี๋ยวผม เอาคลิปนี้สำคัญก่อนเนี่ย อัปโหลดให้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรายงานผลย้อนหลังในอีกคลิปหนึ่งที่ ดูข้างสนามอะเนาะแอบดูข้างสนามให้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลก็ยังคงมีหลากหลายรายการนะครับ แล้วก็ลีกหลักๆลีกใหญ่ๆก็ ค่อนข้าง ครบถ้วนนะครับ ค่อนข้างครบถ้วน เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับ คู่แรกเนี่ยเป็น สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ จะเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ รับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็คู่นี้เขายกให้นิวคาสเซิลเป็นต่อวัดใจที่ครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่นิวคาสเซิล53 อยู่ฟอเรสต์47 นะครับ ก็เรียกว่า กระแสเนี่ยบ้านเราเนี่ยน่าจะไปนิวคาสเซิลนะ เพราะก็มองว่า เกมรุกมันยังดูหวือหวา แล้วก็ ยังดูเกรดและศักดิ์ศรีดูดีกว่าใช่ไหม แต่ก็ประมาทฟอเรสต์ไม่ได้ครับ มันแข็งจริงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่านัดที่แล้วจะแพ้มาเนาะ อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ต้องเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งวันอาทิตย์เลยครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ วันนี้จะเปิดอาติฮัดสเตเดียมนะครับ รับการมาเยือนของพี่ๆนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับ วันนี้เขายกให้ลิเวอร์พูลบุกมาต่อที่หน้าปอปานะครับ <coughs> หลายท่านที่ติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยจะ ไม่รู้สึกคุ้นเคยนะ ถ้าแมนซิตี้จะต้องตกเป็นรองนะครับ แล้ววันนี้เล่นที่บ้านของพวกเขาด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลองมาที่แมนซิตี้เนี่ย 63% นะครับ อยู่ลิเวอร์พูล 37 นะครับ เมื่อวานนี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก็หลุดพ่ายคาบ้านไปแล้วนะครับ ดูว่าวันนี้พวกพี่ๆเนี่ย จะสะดุดไหมนะ ก็กองแช่งก็เยอะแล้วครับ ทั้งแฟนผีแฟนปืนนะครับ <coughs> หรือแม้กระทั่งแฟนเรือใบเนี่ย ก็ ร่วมกันแช่งดูครับ คำแช่งจะเป็นผลไหม อันนี้ก็หยอกๆกันเนาะ ก็ ในวงการเขาก็อย่างเงี้ยครับ แซะกันไปแซะกันมาเนาะ ในลาลิก้าสเปนนะครับ ลาลิก้าสเปนเนี่ยบินเบาเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวบายาโดลิด2ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เจ้าบ้านบินเบา 54 อยู่บายาโดลิด 46 นะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับวันนี้เล่นใน ซานดิเอโกเบอร์นาบิวนะครับ <coughs> เป็นต่อ กิโลนาผู้มาเยือนลูกครึ่งควบ2นะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่มาดริด78อยู่กิโลนา22นะครับ <coughs> แหม่อยู่ๆพอเริ่มอัดคลิปนี่ เริ่มกระแอมกระไอแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <coughs> คู่ถัดมานะครับเกตาเฟ่จะเจอกับเรียวเบติสที่ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่เรียวเบติส60อยู่เกตาเฟ่40เรียวโซเซดัดเล่นในบ้านเป็นต่อเลกาเนส1ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เรียวโซเซดัด58อยู่เลกาเนส42นะครับ ในลาลิก้าเนี่ยกระแสที่มาแรงเป็นเรียวมาดริดนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็เก็บ3แต้มได้บุกไปชนะ 2-0 เนาะก็ดูวันนี้ว่า เกมอ่ะน่าจะเปิดใส่แหลกอะครับสำหรับเจ้าถิ่นเรอัลมาดริดเพราะว่า ตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะครับแต้มเท่ากับ บาร์เซโลนาแล้วนะครับ ก็ถ้าชนะได้ก็จะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับคู่แรกเปิดมานี่ก็ราคาแปลกประหลาดเลยครับ เมื่อนาโปลีจ่าฝูงครับจะบุกไปต่อโคโมแค่หน้าปอป่า เราเห็นพวกยูเวนตุสนะครับ พวกมิลานอย่างเงี้ยอินเตอร์อย่างเงี้ย เวลามาเยือนโคโมเนี่ยว่าต่อน้อยแล้วแต่เขายังครึ่งลูกนะ ยังครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะมาวันเนี้ย นาโปลีจ่าฝูงไปเยือนโคโมเนี่ยต่อแค่ปอปานะครับแล้วก็ นาโปลีเพิ่งจะแพ้นอกบ้านเกมเดียวอ่ะเพราะงั้นโอ้โหกระแสเนี่ยมันไปนาโปลีเลยครับ 68% แล้วก็อยู่โคโม32อ่ะ ก็นาโปลีมันแพ้นอกบ้านแค่เกมเดียววันนี้จะถึงแพ้หรือหลายท่านก็ต้องมองว่า ทีมอย่างโคโมจะชนะนาโปลีมันก็เหลือจะเชื่อนะเนาะ แล้วก็ ถ้าเสมอนาโปลีเสียหูเดียวเองอะยังไงกระแสมันไปนาโปลีอยู่แล้วครับ แต่ว่า โลกมันจะง่ายอย่างนั้นไหม <laughs> นี่ต้องรอลุ้นกันว่า วันนี้ ราคาแบบนี้ จะต้อนหมูเข้าเล้าหรือเปล่าต้อนหมูเข้าอวยหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกันนะครับเพราะว่าเตะเร็ว 6:30 เองมั้งรู้สึก นะครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าก็แปลกครับราคาบุกไปต่อเวโรนาปอปาเหมือนกัน นะ เปอร์เซ็นต์อยู่ฟิออ67อยู่เวโรนา33นะครับ อัตแลนตาซึ่งฟอร์มพักหลังไม่ไหวเอาซะแล้วนะครับ วันนี้ออกนอกบ้านด้วยจะบุกไปเยือนเอมโปลีแล้วก็บุกไปต่อ1ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อัตแลนตา66เอมโปลี34 แล้วก็จะมีไอมาลายยูเวนตุสครับวันนี้จะบุกไปเยือนชาวเกาะกายาลี่ ต่อครึ่งลูกอีกแล้วครับ <laughs> ยูเว่นี่ เปอร์เซ็นต์อยู่ยูเว่72อยู่กายาลี่เนี่ย28นะครับ พองั้นค่ำคืนวันนี้โฟกัสของผมนะ ผมมองว่าลีกเกาโชซีเรียเป็นอะไรที่แปลกมาก ทั้ง4คู่นะครับ แล้วก็เผอิญไอบอลหัวตารางไอบอลต่ออย่างนาโปลีฟิอออัตแลนตายูเว่เนี่ย มันต้องเล่นเป็นทีมเยือนหมดเลย แล้วราคาก็แปลกหมดเลยทั้ง4คู่นะครับเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้ มันจะโดนทั้งยวงหรือเปล่า <laughs> ดูกันนะครับโคโมเวโรนาเอมโปลีกายาลี่เนี่ย จะเอาอยู่ไหมแต่ผมว่า4คู่นี้ ต้องมี <laughs> ราคาแปลก ต้องมานะครับดูว่าจะ หวยจะไปออกชุดไหนนะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ RB ไลป์ซิกเล่นในบ้านเป็นต่อไฮเดนฮิมลูกครึ่งนะ เปอร์เซ็นต์ RB ไลป์ซิก76ไฮเดนฮิม24เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เล่นในบ้าน เป็นต่อทีมอย่างอีซีแดงดำไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตถึง2ลูกอ่ะโอ้โหยูเว่ไม่ใช่ยูเว่บาเยิร์นนะครับ เจอใครก็ได้ จะใครก็มาดีครับในบุนเดสลีกาเยอรมันราคาต่อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแต่อย่าลืมนะ บาเยิร์นมิวนิกอ่ะ พักหลังในลีกอ่ะมันแค่เฉือนแค่เฉือนแค่เฉือนนะ <laughs> นะเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ออกค่อนข้างจะออกหัวก้อยนะอยู่บาเยิร์น51อยู่แฟรงก์เฟิร์ต49นะครับ ม้าขาวสตุตการ์ดจะบุกไปต่อฮอฟเฟนไฮม์ครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่สตุตการ์ด62ฮอฟเฟนไฮม์38นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ล้องจะบุกไปต่อน้องที่ปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่ล้อง54อยู่น้อง46นะครับ ตูลูสจะบุกไปต่อเลออาฟครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่ตูลูสทีมเยือน59อยู่เลออาฟเจ้าบ้าน41นีสเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่ลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านนีส52อยู่มงเปริเย่ทีมเยือน48สตาร์บูกเล่นในบ้านเป็นต่อแบรดครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่สตาร์บูกเจ้าบ้าน53อยู่แบรดทีมเยือน47แล้วก็คู่ดึกก็ต้องถือว่าเป็น ศึกใหญ่นะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะบุกไปต่อโอลิมปิกลียงถึงบ้านเลยครับลูกหนึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่ปารีสทีมเยือนเนี่ย56อยู่ลียงเจ้าบ้าน44นะครับ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่นะครับอาแจกเนี่ยค่อนข้างติดลมบนแล้วนะครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อโกอเฮดอีเกิลลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อาแจก68เปอร์เซ็นต์โกเฮดทีมเยือนเนี่ย32 FC ทเวนเต้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อ NAC ไนเมเกนลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านทเวนเต้63อยู่ไนเมเกนทีมเยือน37 AZ อักมาครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านอักมา57อยู่ซิสตาร์ดทีมเยือน43นะครับ ลีกหลักก็มีประมาณนี้นะสำหรับลีกหลักนะครับ ตัวแรงๆในลีกหลักที่ทะลุ 70% เนี่ยนะครับ ก็จะมี RB Leipzig ที่เจอกับไฮเดนฮิมเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เกิน 70% นะ แล้วก็จะมียูเวนตุสนะครับที่จะบุกไปเยือนกายาลี่เนี่ยก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ อีกตัวน่าจะเป็นเรียลมาดริดนะ <coughs> เรียลมาดริดเตะกับกิโรนาครับเรียลมาดริดก็ 78% นะครับ พวกนี้ตัวแรงๆนะ ทีนี้ ลีกหลักจบไปต่อไปเป็นลีกรองนะครับลีกรองเริ่มด้วยที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีคู่เดียวนะครับ แตนอารวาสวัตฟอร์ดวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อลูตันทาวอีกแล้วครับท่านนะครับ วัตฟอร์ดเป็นต่อแค่หน้าปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านวัตฟอร์ด57อยู่ลูตันทีมเยือน43นะครับ <coughs> ซีรีส์บีอิตาลีเบสชาเล่นในบ้านเป็นต่อซุตติโลอัลโต้นะครับปอปานะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเบสชา52อยู่ซุตติโลทีมเยือน48ปาเลโมจะบุกไปต่อโคเชนซ่าที่หน้าปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เจ้าบ้านโคเชนซ่า52นะครับอยู่ ปาเลโมทีมเยือน48สเปเซียเล่นในบ้านเป็นต่อคาตาซาโล1ลูก เปอร์เซ็นต์อยู่สเปเซีย56อยู่คาตาซาโลทีมเยือน44ซาแลดิตาน่าเล่นในบ้านเป็นต่อโฟซิโนเน่ปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านซาแลเนี่ย51นะครับอยู่โฟซิโนเน่ทีมเยือน49นะครับ <coughs> เซกุนด้าสเปน2เตอร์โปติโวลาคอรุนยาครับเล่นในบ้านเป็นต่ออูเอสกาผู้มาเยือนปอปา เปอร์เซ็นต์ก็ อยู่เจ้าบ้านลาคอรุนยาเนี่ย47อยู่ ฮูเอสกาทีมเยือน53เอลเช่เล่นในบ้านเป็นต่อคาตาเกนาผู้มาเยือนนะครับลูกครึ่งควบ2เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเอลเช่49อยู่คาตากิน่าทีมเยือน51อัลบาเซเต้เล่นในบ้านเป็นต่อเอลเดนเซ่ปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านอัลบาเซเต้49อยู่เอลเดนเซ่ผู้มาเยือนเนี่ย51นะครับ เลบันเต้เล่นในบ้านเป็นต่อมิลานเดสครึ่งลูกเปอร์เซ็นต์หัวก้อย 50-50 นะครับ กาดิชเล่นในบ้านเป็นต่อคาสเตลอนครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านกาดิช 53 อยู่ทีมเยือนคาสเตลอน 47 นะครับ ปิดท้ายด้วยลีกา2เยอรมันนะครับ ดามสตัดเล่นในบ้านเป็นต่อชาเก้04เนี่ยหน้าปอปากระแสไหลลองเต็มที่เลยครับ ไปที่ชาเก้04เนี่ยถึง 69% แล้วก็อยู่ดามสตัด 31 กอยเทอร์เฟิร์สเล่นในบ้านเป็นต่อไอแทร็กเบลชวายนะครับปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านกอยเทอร์เฟิร์สเนี่ย55 อยู่เบลชวาย 45 แล้วก็แพบ้าโคโลนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดุสเซนดอร์ฟครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านโคโลน 52 อยู่ดุสเซนดอร์ฟทีมเยือน 48 นะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าของ ราคาต่อรองล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ก็ คู่ 6 โมงครึ่งเนี่ยก็จะมาแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมรีบไปโพสต์ให้ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมครับ เป็นกำลังใจให้กันช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องเนาะส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนกันช่วยเหลือกันผ่านทางด้านปัจจัยนะครับ ผ่านการสมัครสมาชิก LINE นะก็สามารถ แอดไลน์สมัครมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDETNAMOO นะครับ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ